Nai phon ดูเลยสวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาพูดถึงเงินดิจิทัล 10,000 บาท อีกสักหนึ่งคลิปนะครับ จะละเอียดกว่าคลิปที่แล้ว แต่มีข้อน่าสังเกต หรือว่าทุกท่านจะทำผิดหรือเปล่านะครับ หมายถึงว่าลงทะเบียนถูกต้อง แต่ไปผูกพร้อมเพย์ผิดหรือเปล่า เดี๋ยวมาฟังรายละเอียดด้วยกันนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ Nai phon ดูเลยด้วยนะครับ ตารางโอนเงินดิจิทัล 10,000 เฟส2ล่าสุด มีคนถูกตัดสิทธิ์ ผูกพร้อมเพย์ให้เป็น ท่านผูกผิดหรือเปล่าครับ <laughs> นะครับ ผูกยังไงเดี๋ยวมาฟังด้วยกันนะครับ บางท่านอาจจะผูกพร้อมเพย์ผิดนะครับ Nai phon ดูเลยก็เพิ่งไปผูกพร้อมเพย์นะครับ ไม่เคยทำเลย ไปทำพร้อมกับบัตร ATM หมดอายุนะครับ ตารางโอนเงินดิจิทัล 10,000 บาท เฟส2ล่าสุด ผู้สูงอายุได้เงิน 4 รอบ เงินเข้าวันไหน มีคนถูกตัดสิทธิ์ ผูกพร้อมเพย์ให้เป็น แก้ไขข้อมูล ผูกบัตรประชาชน รัฐจ่ายเงินผ่านบัญชีเงินฝากคนแก่ชราภาพ ผูกเบอร์โทรศัพท์ ผูกกับเบอร์โทรศัพท์ไม่ได้นะครับ ไปรีบแก้นะครับ วันนี้วันที่ 19 เขาจะให้ตรวจสอบสิทธิ์วันที่ 22 มกราคม 2568 นะครับ รัฐจ่ายเงินผ่านบัญชีเงินฝากคนแก่ชราภาพ ผูกเบอร์ ไม่ได้เงินนะครับ รีบแก้ เช็คคุณสมบัติกลุ่มเป้าหมาย วิธีเช็คสิทธิ์ แอปทางรัฐนะครับ นี่รวบมาหมดเลย ละเอียดมากกว่าคลิปที่แล้วนะครับผม โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ โครงการเติมเงินผ่านกระเป๋าเงินดิจิทัล 10,000 บาท ใกล้ได้เงินมกราคม 2568 สรุปตารางโอนเงินดิจิทัล 10,000 เฟส2ล่าสุด ผู้สูงอายุได้เงิน 4 รอบ เงินเข้าวันไหน มีคนถูกตัดสิทธิ์ผูกพร้อมเพย์ให้เป็น แก้ไขข้อมูล ผูกเลขบัตรประชาชนนะครับ ต้องผูกกับเลขบัตรประชาชน ไม่ใช่ผูกกับเบอร์โทรศัพท์นะครับ ย้ำรัฐจ่ายเงินผ่านบัญชีเงินฝาก กลุ่มคนแก่ชราภาพ ผูกเบอร์โทรไม่ได้เงินทันที รีบแก้เลยนะครับ ถ้าผูกเบอร์โทรนี่เขาจะให้เป็นเฟสอื่นนะครับผมต้องไปแก้นะครับ เช็คคุณสมบัติกลุ่มเป้าหมายวิธีเช็คสิทธิ์แอปทางรัฐซุปเปอร์แอป เงินดิจิทัลวอลเล็ตรับเงินทันวันตรุษจีน 2568 ซื้ออะไรก็ได้ทั้งนั้น <laughs> ซื้อได้หมดนะครับผม ซื้อได้หมด เพราะมันเป็นเงินสดนะครับ นายเผ่าภูมิโรจนสกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่า เมื่อวันที่ 24 ธันวาคม 2567 ที่ผ่านมา คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบ โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุ โดยภาครัฐจะสนับสนุนเงินจำนวน 10,000 บาท ต่อคนแก่ ผู้สูงอายุที่มีคุณสมบัติเป็นไปตามเงื่อนไขของโครงการจำนวนประมาณ 4 ล้านรายนะครับ รวม Nai phon ด้วยหรือเปล่า <laughs> 4 ล้านรายนะครับ กลุ่มคนแก่ผู้สูงอายุชราภาพ ใครบ้างได้เงินดิจิทัล 10,000 เฟส2ล่าสุดนะครับ คุณสมบัติกลุ่มเป้าหมาย คนที่จะได้เงินดิจิทัล 10,000 บาทเฟส2นี่ โอนเดือนมกราคม 2568 รัฐจ่ายรอบแรกของปี 2568 นะครับ ผู้ที่จะได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับ เป็นผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ หรือซูเปอร์แอป ซูเปอร์แอป แอปใหม่รัฐบาล ตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 23 เมษายน 2567 สำเร็จนะครับ ลงทะเบียนโครงการเติมเงิน 10,000 บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตสำเร็จนะครับผม เป็นคนไทย มีสัญชาติไทย มีอายุตั้งแต่ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ณ วันที่ 15 กันยายน 2567 วงเล็บนะครับ เกิดก่อนหรือในวันที่ 16 กันยายน 2507 นะครับผม ไม่เป็นผู้มีเงินได้พึงประเมินเกิน 840,000 บาท สำหรับปีภาษี 2566 ไม่เป็นผู้ที่มีเงินฝากรวมกันเกิน 500,000 บาท ณ วันที่ 30 มิถุนายน 2567 หลักเกณฑ์ข้อต่อไปนะครับ ไม่เป็นผู้อยู่ในสถานสงเคราะห์ ในสังกัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ณ วันที่ 30 พฤศจิกายน 2567 หลักเกณฑ์ข้อต่อไปนะครับ ไม่เป็นผู้ต้องขัง 4 ประเภท ได้แก่ นักโทษเด็ดขาด ผู้ต้องขังระหว่าง เขาเขียนมาอย่างนี้นะครับ ผู้ต้องขังระหว่างนะครับ ผู้ต้องกักขัง และผู้ต้องกักกันตามฐานข้อมูลของกรมราชทัณฑ์ ณ วันที่ 30 พฤศจิกายน 2567 ข้อต่อไปนะครับ ไม่เป็นกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับเงินตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 2567 ผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการ เพราะว่าเขาจ่ายไปแล้วนะครับ ข้อนี้นะครับ คุณสมบัติกลุ่มเป้าหมาย คนได้เงินดิจิทัล 10,000 บาท เฟส 2 โอนเดือนมกราคม 2568 รัฐจ่ายรอบแรกของปี 2568 กลุ่มผู้สูงอายุตรวจสอบสิทธิ์การได้รับเงินในโครงการผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐได้ตั้งแต่วันที่ 22 มกราคม 2568 เป็นต้นไป เงินดิจิทัล 10,000 บาท เฟส 2 ล่าสุดโอนวันไหน เดือนมกราคม 2568 รัฐจ่ายเงิน 10,000 บาท ผ่านบัญชีเงินฝากที่ทำการผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนแล้วเรียบร้อย ในวันที่ 27 มกราคม 2568 วิธีเช็คสิทธิ์นะครับทางแอปทางรัฐนะครับผม เข้าสู่ระบบแอปทางรัฐนะครับ ข้อที่ 2 ก็คือกรอกบัญชีผู้ใช้หรือเลขบัตรประชาชน และรหัสผ่าน เพื่อเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดตรวจสอบสิทธิ์การลงทะเบียน โครงการเติมเงิน 10,000 บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ต เพื่อเข้าสู่หน้าแสดงผลผู้มีสิทธิ์โครงการ ก็จะพบว่าเรามีสิทธิ์ได้เงินเมื่อไหร่ได้หรือไม่นะครับ เตือนแล้วรัฐจ่ายเงินผ่านบัญชีเงินฝากผู้สูงอายุ ผูกพร้อมเพย์ให้เป็นย้ำเงื่อนไขไม่ได้เงิน คนผูกพร้อมเพย์กับเบอร์โทรศัพท์ไม่ได้เงินนะครับ <laughs> หมดสิทธิ์ โอนเงินไม่ได้นะครับ ผูกทางเบอร์โทรศัพท์โอนไม่ได้ ผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์ได้รับเงินในโครงการ จะได้รับเงิน 10,000 บาท ผ่านบัญชีเงินฝากที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถรับเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเบอร์โทรศัพท์ นะครับ ไม่ได้นะครับ ต้องไปแก้นะท่านใดที่ไม่ได้ผูกกับเลขบัตรประชาชนนะครับ ไปผูกไว้กับหมายเลขโทรศัพท์ ธนาคารก็จะถามนะครับ เจ้าหน้าที่เขาจะถามว่า ถ้าเราไปเปิดพร้อมเพย์เขาจะถามว่าผูกกับ เลขบัตรประชาชนอยู่หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ เขาจะถามเรานะครับ Nai phon ไปเขาก็ถาม Nai phon ก็ คิดขึ้นได้ Nai phon ก็บอกผูกกับหมายเลขบัตรประชาชนนะครับ ทำยังไงผูกพร้อมเพย์เลขบัตรประชาชน การผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน สามารถผูกกับบัญชีเงินฝากของธนาคารใดก็ได้นะครับ โดยไม่จำกัดว่าต้องเป็นธนาคารของรัฐนะครับผมผูกได้ทุกแบงค์นะครับ ทุกธนาคารนะครับผมคำแนะนำผู้สูงอายุ ทำยังไงจะได้เงิน 10,000 บาท ทันวันตรุษจีน 2568 ในเดือนมกราคมนี้นะครับผม แนะนำให้ดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขประจำตัวประชาชนให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 22 มกราคม 2568 นะครับ ท่านใดผูกกับหมายเลขโทรศัพท์รีบไปแก้นะครับ ไปแก้ให้ทันวันที่ 22 นะครับผม วันนี้ก็วันที่ 19 นะครับ ที่ได้ผลอัดคลิปที่เป็นวันที่ 20 แล้วนะครับ เพื่อรอรับการจ่ายเงินในวันที่ 27 มกราคม 2568 ข้อต่อไปนะครับ กรณีผู้สูงอายุมีบัญชีพร้อมเพย์ ที่ผูกกับเลขประจำตัวประชาชนอยู่แล้ว ควรตรวจสอบกับธนาคารด้วยว่า บัญชีดังกล่าวยังคงมีสถานะปกติ ที่สามารถรับโอนเงินได้หรือไม่ เพื่อให้มั่นใจว่าพร้อมรับเงินวันที่ 27 มกราคม 2568 บางครั้งบัญชีเงินฝากของหลายท่านนะครับ บัญชีเงินฝากไม่เคลื่อนไหวอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ไปสอบถามกับเจ้าหน้าที่ธนาคารก็ได้นะครับผม บางท่านไปเปิดบัญชีธนาคารไว้จนลืม มันก็จะหมดอายุนะครับผม เพราะบางท่านไม่มีเงินฝากในธนาคาร หรือมี แต่ว่า ไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับเขาก็จะหัก รักษาบัญชีเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนหมดนะ แต่เขาจะมีหนังสือแจ้งให้เรานะครับ ธนาคาร ถ้าเกิดบัญชีเราหมดอายุนะครับผม ไปตรวจสอบดูนะครับ เปิดตารางจ่ายเงินรอบเก็บตก ผู้สูงอายุเฟส2จ่ายซ้ำ3รอบเท่านั้น แก้ไขข้อมูลไม่ทันตามระยะเวลาที่กำหนดตัดสิทธิ์ทันที นะครับผมเดี๋ยวมาฟังด้วยกันนะครับข้อนี้ก็สำคัญนะครับ กรณีที่จ่ายเงินให้แก่กลุ่มเป้าหมายไม่สำเร็จในครั้งแรก ครั้งแรกก็คือปี 2568 นะครับ จะมีการดำเนินการจ่ายเงินซ้ำนะครับ ให้แก่กลุ่มเป้าหมายดังกล่าวจำนวน 3 ครั้ง ได้แก่ รอบจ่ายซ้ำครั้งที่ 1 จ่ายวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขประจำตัวประชาชน ภายในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2568 รอบจ่ายซ้ำครั้งที่ 2 จ่ายเงินวันที่ 28 มีนาคม 2568 ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขประจำตัวประชาชนภายในวันที่ 25 มีนาคม 2568 มี 3 รอบนะครับ รอบจ่ายซ้ำครั้งที่ 3 จ่ายเงิน 28 เมษายน 2568 ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขประจำตัวประชาชน ภายในวันที่ 23 เมษายน 2568 ครับเขาก็จะจ่ายให้ซ้ำถ้าเราแบบไม่ทันนะครับ ไม่ทันวันที่ 22 นี้นะ เขาก็จะมี 3 รอบนะครับก็รีบไปแก้ถ้าเราไปผูกบัญชีธนาคารกับเลข หมายเลขโทรศัพท์ ก็ไปแก้นะครับ ก็จะมี 3 รอบเดือนกุมภามีนาเมษาเขาก็จะจ่ายซ้ำให้อีกนะครับผม เมื่อพ้นกำหนดครั้งที่ 3 แล้ว นะครับ เมื่อพ้นกำหนดครั้งที่ 3 นะครับ กระทรวงการคลังจะยุติการจ่ายเงินให้แก่กลุ่มเป้าหมาย และถือว่ากลุ่มเป้าหมายไม่ประสงค์รับเงินภายใต้โครงการนี้นะครับผม ถ้าไม่ทัน 3 ครั้งที่เขา ยืดเวลาให้นะครับ ก็ถือว่าท่านไม่มีความประสงค์จะรับเงินในโครงการนี้นะครับ รู้ได้ไงว่าได้เงินโอน 10,000 บาทเข้าบัญชีแล้ว ผู้ได้รับสิทธิ์ในโครงการ สามารถตรวจสอบผลการจ่ายเงินว่า ตนได้รับโอนเงิน 10,000 บาทสำเร็จหรือไม่ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับ ได้ในวันถัดจากวันที่รัฐจ่ายเงิน แสดงผลการจ่ายเงินครั้งแรกในวันที่ 28 มกราคม 2568 เขาจ่ายวันที่ 27 นะครับ เราก็ไปดูว่าเงินเข้าหรือยัง เราสามารถตรวจสอบได้ในวันถัดไปก็คือวันที่ 28 มกราคม 2568 นั่นนะครับผม เงินดิจิทัล 10,000 บาทเฟส 2 คนแก่ซื้ออะไรได้บ้างเนี่ยซื้ออะไรได้บ้างนะครับ ตอนแรกๆเลยเขาก็บอกซื้อนั่นซื้อนี่ไม่ได้นะครับผม แต่ที่นี่มันจ่ายเป็นเงินสดนะครับ รัฐจ่ายเป็นเงินสด โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารผ่านระบบพร้อมเพย์สามารถกดเงินสดออกมาใช้จ่ายได้ทันที โดยซื้ออาหารและเครื่องดื่ม ซื้อของใช้ในครัวเรือนชำระค่าสาธารณูปโภค ซื้อสินค้าที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิต โดยไม่กำหนดเงื่อนไขการใช้จ่ายแต่อย่างใดนะครับ หรือที่เรียกง่ายๆว่าซื้ออะไรก็ได้ ตามสบายนะซื้ออะไรก็ได้นะครับผม ช่องทางการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเงินดิจิทัล 10,000 บาทเฟส 2 ช่องทางหลักในการตรวจสอบสิทธิ์และผลการได้รับเงินในโครงการก็คือแอปทางรัฐนั่นนะครับผมตรวจสอบได้นะครับ แล้วก็เว็บเพจรวบรวมข้อมูลข่าวสาร ประชาสัมพันธ์โครงการเว็บไซต์กระทรวงการคลังนะครับ แล้วก็ call center สำหรับสอบถาม ข้อมูลโครงการศูนย์บริการข้อมูลภาครัฐ เพื่อประชาชนสอบถามที่ ศูนย์บริการข้อมูลภาครัฐ เพื่อประชาชนสายด่วน 14 ตัวนะครับ 1111 4 ตัวนะครับ ผมสอบถามได้นะครับ ก็ขอบคุณข้อมูลและภาพจากกระทรวงการคลังนะครับ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ หากท่านมีข้อมูลเพิ่มเติม สอบถามแนะนำ Nai phon เข้ามาได้นะครับ แล้วพบกันคลิปหน้า ขอบคุณทุกการรับชม สวัสดีครับ